วงการบันเทิงไทยยังคงสั่นสะเทือน เมื่อเรื่องราวของนักร้องสาววัยรุ่น น้องเพลงพิมลดา ถูกจับตามองอย่างหนัก หลังมีประเด็นร้อนเกี่ยวกับการได้รับโทรศัพท์ รุ่นล่าสุด ไอโฟน สิบเจ็ด Pro Max จนกลายเป็นประเด็นบนโลกออนไลน์อย่างรวดเร็ว โดยเฉพาะเมื่อเพจดังหลายแห่งหยิบประเด็นนี้มาขยายผลทำให้ชาวเน็ตเกิดข้อสงสัยว่า อุปกรณ์ชิ้นดังกล่าว น้องเพลงได้รับจากใครกันแน่ เรื่องราวเริ่มต้นจากร้านโทรศัพท์ในจังหวัดขอนแก่น ที่โพสต์ข้อความพร้อมแท็กน้องเพลง ลงในลักษณะเห็นบั้งไฟแสนตั้งท่า สาม สอง หนึ่ง ไปขอบคุณน้องเพลงพิมพ์ลดาให้ร้านดูแล ซึ่งข้อความนี้ทำให้หลายคนเข้าใจว่า โทรศัพท์เครื่องดังกล่าวอาจเป็นของน้องเพลงที่ซื้อเอง ไม่ใช่ของขวัญจากแม่ยกอย่างที่หลายคนคาดคิด หลังจากโพสต์ดังกล่าวถูกแชร์ต่อในเพจบันเทิง ที่มีผู้ติดตามจำนวนมาก ก็เกิดกระแสดราม่าทันที ชาวเน็ตเข้ามาแสดงความคิดเห็นอย่างต่อเนื่อง ตั้งคำถามว่า เรื่องไหนจริงบ้าง หรือทำไมต้องโกหก และบางคอมเมนต์ยังกล่าวว่า โป๊ะแตก ทำให้ภาพลักษณ์ของน้องเพลงตกอยู่ภายใต้ความสงสัย หลายคนมองว่าการกระทำของน้องเพลงยังไม่เหมาะสมกับวัย โดยเฉพาะคำพูดคำจาเวลาให้สัมภาษณ์ที่บางครั้งแข็งกระด้าง ไม่มีหางเสียง ทำให้หลายคนวิจารณ์ว่า ลูกไม้หล่นไม่ไกลต้นจริงๆ และบางความเห็นถึงกับกล่าวว่า ซื้อเองแล้วก็ไปโพสต์ขอบคุณแม่ฮัก แม่ฮักคนไหนเนาะ เพื่อสื่อถึงความสงสัยว่า แม่ฮักที่ถูกอ้างถึงอาจไม่ใช่ผู้จัดการส่วนตัวหรือแม่จริงๆ ขณะที่บางฝ่ายมองว่าประเด็นนี้อาจเป็นเพียงความเข้าใจผิด หรือการสร้างกระแสของน้องเพลงเอง เพื่อเรียกความสนใจ เนื่องจากช่วงนี้เธอยังไม่ได้มีงานแสดงหรือโปรเจกต์ใหญ่ทำให้แฟนคลับและผู้ติดตามเกิดข้อสงสัยว่าอาจมีเจตนาเพื่อโปรโมตตัวเองสำหรับวงการบันเทิง การสร้างภาพลักษณ์และกระแสส่วนตัวเป็นเรื่องปกติ โดยเฉพาะในวัยรุ่นที่พยายามสร้างชื่อเสียง การโพสต์ภาพอุปกรณ์ ราคาแพง หรือขอบคุณแม่ฮัก อาจเป็นหนึ่งในกลยุทธ์เพื่อเรียกความสนใจ อย่างไรก็ตาม การเปิดเผยโดยร้านโทรศัพท์ กลายเป็นจุดพลิกผันที่ทำให้ความจริงปรากฏชัดเจน ว่าผลิตภัณฑ์ชิ้นดังกล่าวอาจถูกซื้อมาด้วยตัวเอง จากมุมมองด้านสังคมออนไลน์ เหตุการณ์นี้สะท้อนถึงการตรวจสอบ และจับโป๊ะบนโลกโซเชียลที่เกิดขึ้นเร็วและรุนแรง ความโปร่งใสในข้อมูลกลายเป็นสิ่งที่ผู้ติดตามคาดหวังสูง ทำให้ดาราและคนดังต้องระมัดระวังการโพสต์ทุกครั้ง ดราม่าครั้งนี้ชี้ให้เห็นหลายประเด็นสำคัญ ได้แก่ การอ้างอิงหรือโพสต์ข้อมูลใดๆ หากถูกตรวจสอบโดยบุคคลที่เกี่ยวข้องหรือร้านค้า การสร้างภาพลักษณ์ที่ไม่ตรงกับความจริง จะถูกจับโป๊ะได้ง่าย เพียงโพสต์เดียวสามารถแพร่กระจายไปอย่างรวดเร็วและกลายเป็นดราม่าทำให้ชาวเน็ตและแฟนคลับแสดงความคิดเห็นอย่างหนัก การอ้างถึงผู้สนับสนุนหรือแม่ฮัก ควรมีความชัดเจนและสอดคล้องกับข้อเท็จจริง เพื่อไม่ให้เกิดความเข้าใจผิด จนถึงขณะนี้ เรื่องราวยังคงเป็นประเด็นถกเถียงอยู่ในโลกออนไลน์ โดยหลายคนยังคงสงสัยว่าโทรศัพท์ iPhone สิบเจ็ด Pro Max เครื่องดังกล่าว ถูกซื้อมาด้วยตัวเองจริง หรือว่าได้รับจากแม่ฮัก แต่อย่างไรก็ตาม ความสนใจและความวิจารณ์ของชาวเน็ต สะท้อนให้เห็นถึงความเข้มข้นของวงการบันเทิงไทย และความคาดหวังต่อความโปร่งใสของคนดังในทุกการกระทำ ดราม่านี้เป็นเครื่องเตือนใจว่า โลกออนไลน์มีทั้งโอกาสและความท้าทายสำหรับนักร้องวัยรุ่น การสร้างกระแสเพื่อโปรโมตตัวเองอาจช่วยเพิ่มความนิยม แต่ก็ต้องแลกมาด้วยการรับมือกับการตรวจสอบอย่างเข้มข้นจากสังคม ขอขอบคุณแฟนคลับทุกท่านที่ติดตามข่าวสาร และโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมข่าว รวมถึงการแสดงความคิดเห็นอย่างสร้างสรรค์ เพื่อให้วงการบันเทิงไทยเติบโตอย่างมีคุณภาพ